สวัสดีค่ะ พบกับช่อง FC หมอลำมาแรงกันอีกเช่นเคยเด้อค่ะ คดีพลิก แพรวพราว แสงทอง โต้กลับ บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หลังโดนแฉนอกใจสามี ซัดประโยคเด็ด งานนี้สะดุ้งโหยง ช็อกสนั่นโซเชียลกันเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชม เมื่อบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ โดยได้ฮู้จักกันผ่านช่องทางเฟซบุ๊กส่วนตัว แล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้มีเนื้อหาระบายความรู้สึกอึดอัดภายในใจ บอกว่าเจ้าของนั้นเก็บไว้นานแล้วตั้ง 2 เดือน เกี่ยวกับสถานะชีวิตในครอบครัว โดยคล้ายกับว่าเจ้าของกำลังที่เผชิญกับมรสุมลูกใหญ่ที่ได้ถาโถมเข้ามา ที่อาจสิส่งผลให้ความฮักของเจ้าของกับภรรยา ที่เป็นดีกรีนักร้องหมอลำชื่อดังนั้น คือแพรวพราว แสงทอง ต้องมาถึงจุดสิ้นสุดลง โดยข้อความบางท่อนบางตอนของโพสต์ดังกล่าว บิ๊กได้ตั้งคำถามถึงสิ่งที่เจ้าของอยากฮู้ และต้องการคำตอบในฐานะคนที่เป็นสามีว่า เจ้าของเฮ็ดผิดตรงไหน หรือบกพร่องหม่องใด ถึงได้ปล่อยให้คนที่สามหรือมือที่สามเข้ามาทำลายครอบครัวของเฮา ได้ตั้งคำถามไว้ ก่อนสิมีการถิ่มปริศนาลูกใหญ่ว่า คนนี้บอกเลยว่ากินบนเรือน ขี่รถบนหลังคา สุดท้ายนี้แสงทองฟินแลนด์มันก็คือส่วนหนึ่งของโตผมเอง ทุกอย่างก็ยังต้องเดินหน้า และก็พัฒนาต่อไป เพื่อคนที่อยู่ข้างหลัง ปล. ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ สถานะความเป็นพ่อเป็นแม่ก็ยังอยู่คือเก่า อยู่หม่องเดิมตลอดไป และล่าสุดนะคะท่านผู้ชม แพรวพราว แสงทอง ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความตอบโต้บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ด้วยข้อความที่มีการระบุว่า เหยียบฉันให้จมดินไปเลย ถ้ามันเฮ็ดให้เธอมีความสุข ถ้าคิดว่ามันเป็นผลดีกับลูก เด็กน้อยตาดำๆ ที่กำลังเติบโต ขอบคุณที่ยังมีบางคนได้มองเห็นเหตุผล และก็เชื่อมั่นในโตผู้หญิงคนนี้ ฉันบ่ได้แม่นคนดี 100 เปอร์เซ็นต์ แต่กูก็บ่ได้ชั่วพอที่สิเฮ็ดให้ สิทำลายครอบครัว และก็เหยียบย่ำคนในครอบครัว หรือเว้าให้เจ้าของนั่น เบิ่งสูงขึ้น และก็เหยียบอีกคนให้ต่ำลง นี่บ่คำว่าลูกผู้ชาย ตั้งคำถาม ต่อไปนี้อิหยังสิเกิดก็ให้มันเกิด แต่ก็จงจำไว้เด้อ ว่าผู้หญิงคนนี้ มันจดจำทุกเหตุการณ์ มันอาจสิบ่เคยเว้า แต่มันสะสมทุกอย่าง อย่าคิดว่าเจ้าของได้เฮ็ดทุกอย่างถูกต้องเสมอไป ข้อยก็คนมีความรู้สึก เจ็บเป็น โพสต์เดียวและก็โพสต์สุดท้ายที่สิเว้า เพราะลูกคือหัวใจ ก่อนที่แพรวพราวสิมีการแชร์โพสต์ดังกล่าว พร้อมทั้งมีการระบุข้อความเพิ่มเติมอีกว่า ขอเป็นโพสต์เดียว และก็โพสต์สุดท้าย เพราะภาระหน้าที่ของข้อยนั้น มันมากมายเหลือเกิน ถึงไผสิมองบ่เห็นในความดีในโตของข้อยเลยก็ตาม ข้อยสิเป็นพลังบวกให้กับโตข้อยเอง พร้อมโพสต์ภาพหนังสือที่สื่อความหมายว่า อดทนมา 100 เทื่อ แต่พอครั้งที่ 101 ทนบ่ไหวเลยกลายเป็นคนใจร้าย นี่ก็คือโพสต์การตอบโต้ของแพรวพราวแสงทองนะคะ ซึ่งทางด้านของบิ๊ก ก่อนที่เพิ่นสิโพสต์เป็นโพสต์แรกเด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ได้โพสต์ต่อไปอีก ต่อจากโพสต์แรกตั้งแต่เช้าๆเลย ที่เฮ็ดให้ทางโซเชียลหรือ FC แฟนคลับได้ตะลึงกัน หลังจากที่เพิ่นโพสต์แล้ว ได้มีคนมาคอมเมนต์แบบหลายๆ เทิงกดไลค์เทิงคอมเมนต์ ทีนี้เพิ่นก็ยังมีการโพสต์ต่อเด้อค่ะ โดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นโพสต์ต่อว่า บ่มีไผเก่งพอที่สิแบกรับทุกเรื่องเอาไว้จนเบิด บ่ไหวก็คือบ่ไหว แฮ่งฝืนก็แฮ่งเมื่อย อีกโพสต์โพสต์หนึ่งก็มีการโพสต์รูปของลูก ก็คือน้องโตเกียว และก็รูปของน้องนาริตะนะคะ มีการอัปเดตเป็นรูปภาพหน้าปกของเจ้าของสามคนพ่อลูก โพสต์ข้อความด้วยว่า อาจสิเป็นคนที่ดูแล้วสติบ่ค่อยดี แต่คนนี้ถ้าฮักไผแล้วก็ฮักจริงเบิดทั้งหัวใจ